IPL Intense Pulse Light คืออะไร IPL ก็คือแสงความเข้มข้นสูงเป็นแสงที่เรานำมาใช้รักษาโดยที่แต่ละช่วงคลื่นนะคะมีสรรพคุณแตกต่างกัน
ก็มีการศึกษาแบบ Systemic Review นะคะ ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Skin Pharmacology and Physiology พบว่า IPL เนี่ยมีประสิทธิภาพในการปรับปรุงโครงสร้างผิว ลดริ้วรอย แล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสของผิวหน้า
รักษาสิวมันก็จะเป็นแสงช่วงคลื่นประมาณสักสี่ร้อยเป็นแสงสีน้ำเงิน มันก็จะไปกระตุ้นกลไกทำให้เชื้อที่ทำให้เกิดสิวอักเสบมันตายจากกระบวนการไปกระตุ้นทำให้มันทำลายตัวเอง ส่วนช่วงคลื่นแสงสีเหลืองก็จะประมาณ ห้าร้อยสี่สิบถึงห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยประมาณนะ เน้นพวกเม็ดสีหน้าใสกระฝ้าบางๆที่อยู่ชั้นบนอะไรพวกนี้พอช่วยได้ ช่วงคลื่นที่สูงขึ้นมาอีก ช่วงคลื่นประมาณสักพันถึงพันสองพวกนี้จะจะใช้ในการกำจัดขน ความถี่ของช่วงคลื่นถ้าเกิดความถี่สั้นๆ มันก็จะลงได้ไม่ลึกก็เป็นที่มาว่าทำไมแสงสีน้ำเงินใช้ฆ่าเชื้อสิวเพราะว่าการอักเสบมันจะเกิดที่ผิวด้านบน เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ IPL ก็เลยเป็นหัตถการที่ downtime น้อยไม่ต้องพักฟื้นทำได้ง่าย คนไข้กลับบ้านได้เลย ไม่ต้องไปดูแลมาก